สวัสดีครับ มาดู KS นะครับ KS เสี่ยแต้ม เสียงเพราะมาก โอ้ จัดเต็มครับคันนี้ ระบบจิฟฟี่ เสี่ยแมนจัดหมวกมานะครับ จัดหมวกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูหมวกนะครับ หมวกของช่างแจ็ค แจ๊บซิ่งนะครับ ฤดูกาลที่แล้วก็ไปเปลี่ยนแหวนมานะครับคันนี้ เป็นหยังอีก เอา มีตู้ลำโพงด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู หมวกแก๊ป ของ ช่างแจ็คแก๊ปซิ่งนะครับ นี่ครับ จัดมา เสี่ยแมนเขาจัดมาใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆ คันนี้เป็นฮีโน่ JO8 นะครับ นี่ครับ รถคันนี้ ปีที่ 5 นะครับ คันนี้ 5 ปีนะครับ วิ่งงานไม่ค่อยได้หยุด เสียงก็เริ่ม เพี้ยนๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วก็เปลี่ยนแหวนนะครับ ควันออกนะครับ คันนี้ ควันขาวออกนะครับ ส่วนคันนี้ก็ปีที่ 2 นะครับ ปีที่ 2 โรบอคอปนะครับ ปีที่ 2 แล้วนะครับ เข้าทีละ 3 คันนะครับ รถ 6 คันนะครับ วิ่งงานเหมานะครับวันนี้ งานเหมานะครับ 2 วันแล้วครับ งานเหมา งานเหมา เอาอยู่เป๊กหนึ่ง ให้เบิ่งแก๊ปเนาะ แก๊ปงามเนาะ ช่างแจ็คแก๊ปซิ่งนะครับ โฆษณานะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ถ้าดังขึ้นมาก็ ส่งมาให้เสี่ยแมนหน่อยนะครับ สัก หนึ่งชุดนะครับ รถคันนี้ 5 ปีนะครับ รถเสี่ยแมน วิ่งงานแทบไม่ได้หยุด วิ่งข้าวเสร็จก็วิ่งดินต่อ โอ้ แน่นอนจริงๆ แทบไม่ได้หยุดเลยนะครับ ปีหนึ่งฟันไป 2-3 แสนนะครับ เสร็จนาปีก็เสร็จ วิ่งดินเสร็จก็วิ่งนาปังต่ออีก อีก 2 เดือนข้างหน้านี่ครับ มันจะจบเหมาะพอดีนะครับ FC ประมาณต้นต้นพฤษภา ต้นถึงกลางพฤษภาก็เกี่ยวนาปังต่อ วิ่งข้าวอีก ครับ นี่ครับ มา เดี๋ยวพาไปดู พาไปดู นี่ พ่อใหญ่ปลูก จะปลูกขายหรือปลูกเอาไปดูดเองบ่นี่ โอ้
2 มื้อ 3 มื้อเลย เดี๋ยว
บ่ รถมาอยู่บ่กล้ามาหดเลยเนาะ <laughs> นี่ครับ อุดมสมบูรณ์มากครับที่นี่ ปลูกยาไว้ นี่ครับ ไม่ต้องซื้อครับ ไม่ต้องซื้อ นี่แหละ หายากนะครับ หายาก ที่จะปลูกไว้ใช้เองนะครับ เป็นยานะครับ ยาเส้น มีหอมด้วย หอมแดงนะครับ มาอาศัยที่คุณตาอยู่นะครับ มีน้ำ มีไฟพร้อม นี่ครับ โอ้ย สวยมากครับ ตั้งแต่เด็กๆ เคยเห็นตั้งแต่เด็กนะครับ นี่แหละ กำลังเห็นนี่แหละ ที่ปลูกไว้ดูดเอง มีแต่ซื้อยาตราแมว ปลอดสารพิษ ไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรมั่งนะครับ ตอนนี้เรา มีหนอนลงเพิ่นว่า ขนาดยาสูบก็ยังมีหนอนเนาะ บ่ ต้องฉีดยาอยู่บ่ลุง โอ้ ปลอดสารพิษเพิ่นว่า นี่นะครับ
สูบแล้วไม่เมา
สูบแล้วไม่เมาเพิ่นนะ ครับ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ